สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของเราทุกทุกท่านนะคะ วันนี้วรดาก็มาออกกำลังกายนะคะ แต่ว่ายังไม่เข้าไปเลยก็เลยมาเห็นนะคะ ไม่เห็นคณะทีมงานกำลังจัดดอกไม้เพื่อเป็นงานลอยกระทงนะคะลอยกระทงปีนี้อยู่ที่สระพังทองนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจัดยังไม่ เสร็จสิ้นเลยนะคะกำลังเริ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ บางที่ก็เปิดไฟเป็นจุดเป็นจุดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งเลยเนาะ สีสวยงามมากนะคะ ตรงนี้ที่ดอกไม้อยู่ริมสระพังทองนะคะ แต่สระเล็กนะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่ใช่สระใหญ่เนาะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ดูสีดอกไม้นะคะ สวยสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ตรงส่วนนี้เป็นสระเล็กนะคะ ไม่ใช่สระใหญ่เนาะนะคะดูดอกไม้นะคะ เป็นธรรมชาติสวยงามมาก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 เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่มาดูกำลังจัดดอกไม้นะคะนี่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังจัดดอกไม้กำลังไม้ไฟในงานช่วงงานลอยกระทงนะคะนี่ เพราะว่ากำลังเริ่มจัดเปิดไฟเป็นบางจุดแล้วนะคะ อันนี้เป็นสระน้ำอีกสระหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เนาะ คนก็มา มาถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่วรดาเพิ่งเดินเข้ามาค่ะ เพื่อนๆก็ยังไม่มาก็เลยเดินเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะค่ะ นี่ ที่บางช่วงก็เปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านมาชมก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็มีเด็กๆพ่อแม่พามาถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้มีไฟเปิดแล้วนะคะ ก็เปิดเป็นบางจุดเนาะเพราะว่ายังไม่เสร็จเนาะ แล้วช่วงค่ำก็จะมี คนมาถ่ายรูปอีกเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ ยังไม่เปิดไฟนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาเพื่อนเห็นไหมคะ ต้นไม้ดอกไม้แต่ละอย่างสวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ เอ้ยไม่ยังได้สองไอ้น้องนี่นะ
มาถ่ายรูปนี่นะ
มีคนมีโรแมนติก เห็น ไหม นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มานี่บนบริเวณสระพังทองนะคะ นี่มาเจอน้องเป็นลำบาสลบนะคะ
เห็นไหมคะ
one two three one two three
สวยไหม
สวยค่ะอ่ะถอยออกมาอีกปีกหนึ่งนิดเดียว ถอยออกมาฝั่งปีกมันอยู่กลางไป ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
นี่ไหม
โอเคค่ะ เออ จะเห็นตัว one two three one two three โอเค
นี่นี่นี่
เอาเลยเข้าไปเลยเห็นนะคะ มี เด็กๆนะคะ คุณแม่พามาถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอดีมาเจอ One two three one two three โอเค สวย
สวยเนาะ
อ่ะถ่ายให้เจเจด้วย
มา มือไปใส่เป็น
กดตัวตัวขาวนี่นะ
เมื่อนี้อายุมามาเลยวันนี้
เหรอ กดตัวขาว มันจะไม่แป๊กหรอกมันเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมันก็จะได้
โอ้ยสวยเจ้ มันบอกมีคน กดตัวขาวใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้ยสวย
พุงสัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นะ
สวยสวยสวยงามบอกมีคน
เออ
กดตัวขาวใช่ไหม
จ้ะ
หนึ่งสอง มันคือบทแตบขึ้นพี่
ไม่ไม่แป๊ก
หนึ่งสอง
เออเพราะมันจะถ่ายวิดีโออยู่ไง
อย่าฝั่งนี้อีกโอ้ดีดีนี่พี่ เอาหมดเลยใช่ไหม
เจ
ของโกจะเป็นเอาหมดเลยไหม
ฮะ
ของโกเอาหมดเลยนะ
เออ
เปิดประตูไว้เขาแล้วมาหลักอย่างข้างเราล่ะ
แล้วสิเอายังเดี๋ยวดิ โอเคนะคะตอนนี้เราก็มาหลั่นล้าถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
โอ้ย เอาหมดเลยใช่ไหมพี่
โอเค หลั่นล้าถ่าย
เอาหมดเลยใช่ไหมเจ๊
ได้ค่ะ one two three โอเคหนึ่งสองสาม เปลี่ยนค่ะโอเค one two three โอเคผ่านไป
สวยสวยขอบคุณค่ะ
จะอยู่ในนี้แหละ
สวยสวย
เพราะมัน
นี่นี่ตรงนี้นะสวยมากเลย
อืมเห็นไหมคะ
สวยมาก
ดอกไม้แต่ละดอกนะคะ ดอกไม้อันนี้เป็นพลาสติกแต่อยู่ด้วยไฟนะคะ สวยงามมาก อันนี้ยังไม่ครบนะคะอีกเยอะมากนะคะ
ยังไม่ครบกำลังทำอีกเยอะเลย
เยอะมาก อันนี้คือที่สระพังทองนะคะ ก็เป็นริมสระเล็กเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ใช่สระใหญ่สระใหญ่อยู่ทางนู้นอ่ะโอเค เราจะพาท่านเดินไปชมค่ะ หมดหลายแสนนะคะ ค่าจัดไฟแต่ละปีนะคะ งาน เดี๋ยวยังไม่ครึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ครึ่งเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้สวยมากเจ๊
อืม เอาสิ
เจ๊สวยมาก
one two three หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่า ออกไปยืนกลางถนน
คันก้น
โอเค one two three one two three โอเค ไป
สวยสวยสวย
พาท่านไปชมนะคะ
สวยมากค่ะ
อืมเห็นไหม
สวยมาก
มันหนักเลยเอามาเครื่องเดียว
ใช่ไหม
เออ
มันก็ออกมา
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ที่สกลนครเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสระเล็กนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมสระใหญ่ของสระพังทองสกลนครนะคะ อันนี้เป็น โต๊ะนะคะ โต๊ะที่เตรียมจะจัดงานนะคะ งานลอยกระทงนะคะลอยกระทงที่สกลนครจัดงาน ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกับทุกทุกปีนะคะ ฝั่งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้คือวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเนี่ยสวยงามมากนะคะ ตะวันกำลังรับฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะเห็นไหมคะเป็นเจดีย์นะคะเห็นไหมคะเจดีย์วัดองค์พระธาตุเชิงชุมเนาะเห็นไหมคะ เจดีย์นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าโบสถ์หน้านะคะโอเคอันนี้สระพังทองเล็กอยู่เดี๋ยววรดาพาท่านไปตรงสระพังทองใหญ่สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆยังไม่มา เพิ่งมาแต่ครูคนเดียวนะคะ มาแต่คุณครูน้องโกนะคะ มาคนเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นสระใหญ่นะคะ สระใหญ่อันนี้เรียกสระพังทองนะคะ ตรงนี้สระพังทอง คนมาเดินออกกำลังกายเยอะค่ะ โอเค อันนี้คือสระพังทองนะคะ กว้างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านยามค่ำคืนนะคะ แสงไฟไหมคะ แสงไฟมานะคะ ทุกท่านเชิญมาเที่ยวจังหวัดสกลนครอยู่นี่คือสระพังทองนะคะ บรรยากาศ ก็แต่งยังไม่เสร็จเท่าไหร่เนาะ ยังไม่เสร็จแต่ก็สวยค่ะ สวยงามนะคะ ทางออกนะคะ ตัวนี้ก็มาองค์พระธาตุเชิงชุม ไฟส่องมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตอนนี้เจอกันคลิปหน้านะคะวรดาจะเอาสวยๆงามๆมาฝากทุกท่านค่ะ